หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ท่าเรือนนทบุรีนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายเลยพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาย่างเลาะชมภาพบรรยากาศตลาดสดนนทบุรีนะครับ นี่คือไข่พี่น้องครับ มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะฮะ 10 ลูก 10 ฟอง 55 ถ้าฟองใหญ่นี่ก็ 10 ฟอง 60 นะครับ บรรยากาศ ตลาดนนท์นะครับ ตลาดสดนนทบุรี อันนี้คือทางเข้านะครับ พี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนอาหารทะเล อาหาร สดนะครับ แต่ว่าร้านก็คือปิดไปแล้วครับ คือ มายามค่ำครับก็ยังมีปะปายพี่น้องครับ ก็ยังมีขายอยู่ครับ บางร้านก็เก็บไปเรียบร้อยครับ เขาจะขายยามเช้าพี่น้อง เป็นผักนะครับ เนื้องัว สดๆก็มีพี่น้องครับ บางร้านก็ ปิด บางร้านก็ยังเปิดนะครับ ส่วนมากจะขายยามเช้าครับ โซนทางนี้ เนื้อวัว ขายตลอดครับ เนื้อวัว คนก็ไม่ค่อยคึกคักคึกคืนกระดอนะฮะโซนทางนี้ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นตอนเช้านะครับ แต่ผมมาก็ยามค่ำครับพี่น้อง ปลาน้ำดอกไม้นะครับ ครึ่งโล 45 บาทนะครับ นี่จะเป็นปลาหมึกนะฮะ อาหารทะเล นี่ครับโซนทางนี้จะเป็น ปลาหมึก กุ้งนะครับ ยังมีร้านเปิดอยู่ครับโซนทางนี้ก็ดี นี่ครับเป็นหอยแมงพงแมงภูนะครับ ผักสด ก็มีเยอะแยะมากมายครับ เป็นไก่สดนะครับ ปลานิลสดๆ นะครับ โลละ 55 บาทพี่น้องครับ ปลานิลที่น็อกแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ พี่น้องครับ โลละ 55 บาท เอาแต่ละเฮ็ดครับ ต้มนึ่ง นี่ครับ ปลาทับทิม สดๆ ส่วนทางพี้ก็จะเป็นผักนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ 10 บาทครับ โอ้ย ส่ำได้ฟรีพี่น้องเอ้ย ส่ำกับแจกฟรีครับ 10 บาท ตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง หอมครับ นี่ก็จะเป็นปลาสลิดบางบ่อนะครับ บรรยากาศตลาดนะครับ โซนทางพี้ก็ยังมีคนย่างอยู่ครับ ค่ำๆ ยามค่ำนะครับ แตงถุงละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย ปานได้ฟรีครับพี่น้องครับ โอ้ย ใหญ่ขนาดเลย ทางพี้ก็บรรยากาศนะครับ 10 บาท 20 บาทพี่น้องครับ หลายขนาด ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท 20 บาทนะฮะ อยู่ตลาดนนทบุรีเฮา ราคาถูกขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ 10 บาท 20 บาทนะครับ 12 บาท ปานแจกฟรีพี่น้องครับนะ กำบักใหญ่เลย 10 บาทครับ ตลาดนนทบุรี เทศบาลนนทบุรีนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นหอยปังนะครับ โลละ 130 บรรยากาศนะครับ ตลาดนนท์ครับ ของราคาถูก สุดยอดเลยพี่น้องครับ ราคาไม่แพงครับ นั่น กอง 10 บาท 20 บาทนะครับ ว้าวเลย 10 บาทครับ มะเขือเทศ 20 บาท พริกกองบักใหญ่ครับ 10 บาท 20 บาท ว้าว ว้าว แล้วก็ว้าวเลยครับ 10 บาท 10 บาท โอ้ย กองกำทับแขนนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกใหม่พี่น้องครับ บักบวบ โอ้ย มัดละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย บักถั่วเนี่ย 10 บาทนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นที่ 10 บาทครับร้านนี้ ว้าว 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 10 บาท นี่ 10 บาทครับ ราคาถูกคักขนาดพี่น้องเอ้ย พายเซ่ครับ
หยิบมาเลยครับ
หลวงหลายพายเซ่ขนาด นี่ กำส่ำแขนส่ำขาพี่น้องเอ้ย 10 บาทนี่ครับ แม่ค้าจักสิได้กำไรบ่ได้กำไรเด้อนี่ 10 บาทนี่ครับ ผักคะน้าครับ นะครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย ออนซอน นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ก็มีคอยคึกคักคึกคื้นก็ดอนะครับ เป็นยามค่ำยามแลงนะครับ ใจเยอะคึกคักคึกคื้นก็ต้องยามเช้านะฮะ มาเบิ่งยามเช้าตอนตี 4 ตี 5 นี่ โอ้ย ไม่ได้ฮอดทางย่างครับ แต่ว่าอยู่นี่นี่ยอมรับอีหลีครับ ของถูก ราคาไม่แพง นี่ครับ ผักนี่เริ่มต้นมาตรฐานเลย 10 บาท 20 บาทนะฮะ บางอันก็ 5 บาทก็ยังมีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นหมากพริก หมากพาย หมากตงหมากแตงนะครับ เยอะแยะมากมาย หลวงหลายพายเซ นี่ครับ
สับปะรดเหรอ
20 บาทนะครับ
แล้วก็มีร้านรอบนอกอะ แล้วก็มีตรงนู้นอะ โห อธิบายยากเลยร้านสับปะรด
เห็นแล้วก็เป็นตาออนซอนครับพี่น้องครับ นี่ 10 บาท 20 บาทนะฮะ พายเซพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาเงินมาหลายครับ แค่ 10 บาทก็ได้กินแล้วครับ ว้าว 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 10 บาทครับ 10 บาท 5 บาทก็ยังมีอีกพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ 5 บาท 10 บาทครับ ถืกหลายครับพี่น้อง นั่น 10 บาท 20 บาท 5 บาทนะฮะ สุดยอด เป็นตาออนซอนหลายครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศตั้งหน้าตลาดแล้วครับ
หลายแล้ว มันก็เมื่อเลย
ผักผลไม้ นี่ครับ พายเซพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่แหละครับ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย กลับแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม